สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคม 2566 ค่ะกสิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะ ว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับ การคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้นะคะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีอากาศเย็นในตอนเช้าหมอกบางในตอนเช้าค่ะ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 29-30 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ 16-18 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะมาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ 23 มกราคมถึง 27 มกราคมค่ะ ช่วงแรกค่ะ ช่วงวันที่ 23 มกราคมค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 29-30 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 16-18 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 24 ถึง 27 มกราคมนะคะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราสิมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิก็สิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนลมก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 27-29 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 14-17 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายนำเด้อค่ะเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน